ก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมน่าจะเป็น ID นี้ไหมโอ้โหแต่ทีมข้างๆก็เหมาะแก่การแจกแต้มมากๆนะผมถ้าส่วนตัวผมเจอทีมแบบนี้ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ช่องไอซันฟันนี่กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมก็วันนี้มาอยู่กันที่หน้าต่าง ID ป้ายม่วงอีกเช่นเคยนะผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปอยากส่องก็ต้องสุ่มนั่นเองก็เป็น EP ที่ 18 แล้วนะผม EP ที่แล้วผมลืมเปิด UID ID ป้ายม่วงไปนะผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมมาเปิดให้ละกันเป็น ตรงนี้เลยนะผมสำหรับ ID ของผมก็ตามนี้เลยสำหรับใครที่แบบอยากจะให้ผมส่องสุ่มทีมคนดูก็อย่าลืมแอด ID นี้มาได้เลยนะผมตอนนี้เพื่อนยังไม่เต็มนะผมถ้าเพิ่มด้วย ID เกมแต่ถ้าแบบแอด ID Line มาตอนนี้ไม่รู้ว่าเต็มหรือไม่เต็มนะผมว่าเพื่อนแอดมาค่อนข้างที่เยอะมากๆนะผมสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมแอด ID มาได้นะผม คลิปที่แล้วผมต้องขออภัยจริงๆนะผมที่ผมไม่ได้เปิด UID ให้เดี๋ยว ก็ตามนี้เลยนะผมใส่ ID ตามนี้เลยแล้วก็แอดมาได้เลยนะผมเดี๋ยวรอบหน้าเรามาลุ้นกันต่อนะผมว่าใครจะได้อยู่ในกรงล้อกันผมเดี๋ยวไปลุ้นกันที่กรงล้อกันเลยนะครับผมก็มาอยู่ที่หน้าต่างกรงล้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมรอบนี้มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด10ท่านนะผมก็ขอขอบคุณจริงๆนะผมไม่รู้ว่าไม่ได้แอดเพื่อนผมมาหรือเปล่าไม่รู้นะผมรอบนี้ก็เลยมีผู้เข้าร่วมน้อยนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันก่อนนะผมว่าทีมแรกจะเป็นทีมของใครกันมารอบนี้นะผมทีมแรกจะประเดิมด้วยทีมของใครกันรอบนี้ถ้าจำไม่ผิดมีตัวตึงด้วยนะผม คนแรกมาเป็นบอส V2 นะผมเป็นของคุณบอส V2 นั่นเองเลเวล U53 นะผมเดี๋ยวเราไปทำการส่องเกียร์ส่องทีมให้กับคุณบอส V2 กันเลยนะครับผม ก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับคุณบอส V2 เดี๋ยวเราไปทำการส่องทีมส่องเกียร์กันเลยนะผมว่าทีมโดยรวมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับทีมเปิดมาก็ค่อนข้างที่โอเคแล้วนะผม การติดเกียร์ถือว่าไปแนวเชิงประยุกต์มากกว่านะผมสำหรับเกียร์ ID นี้เลมมี2ตัวโอ้โหเลมมี2ตัวแถมยังไม่พอมีชุด mage 2ตัวด้วยนะผมสำหรับเกียร์ถือว่าโอเคท่านไอก็มี2ตัวด้วย การติดเกียร์ถือว่าเป็นไปในทางเกียร์ประยุกต์มากกว่านะผมแล้วก็เกียร์ป้องกันส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างที่เปราะบางนะผมส่วนตัวผมมองว่าเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างที่เปราะบางมากๆแล้วก็ทีมยืนอยู่ที่ลีกเพชร2ถือว่าสูงนะผมส่วนตัวผมมองว่าทีมนี้ขาดสายพลังค่อนข้างที่เยอะมากๆถ้าเป็นไปได้นะผมเดือนหน้าก็อยากให้เปิดหาทางด้านของตัวแสงมืดแสงมืดน่าจะมาประมาณกลางเดือนผมแล้วก็น่าจะมาประมาณ วันที่ 15 16นะผมไม่ก็ 14 ก็น่าจะมีตัวแท้งเข้ามาประมาณตัว 2 ตัวนะผมส่วนตัวผมคิดว่างั้น ID นี้ขาดตัวโชนนะผมซึ่งอาม่าไม่สามารถยืนให้ทีมได้นะผมทีมนี้ก็ประมาณนี้การส่วนตัวผมมองว่า ID นี้ค่อนข้างที่เทพแล้วนะผมขาดแค่ทาง combo ความสามารถแล้วก็ combo skill นี้หน่อยๆก็น่าจะยืนลีกที่สูงกว่านี้ได้นะผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับทีมของคุณบอส V2 เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อที่กงล้อกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาหมุนกันต่อนะผมว่าทีมถัดไปจะเป็นทีมของใครกันมารอบนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะผมว่ารอบนี้จะเป็นทีมของใครที่จะได้2ทีมครับผม รอบนี้เป็นของ T42 TTT ผมเดาว่าน่าจะเป็นเลเวล U42 ชื่อ TTT มากกว่านะผมน่าจะพิมพ์ผิดไหมเดี๋ยวเรามาทำการหาทีมของคุณ TTT กันเลยนะครับผม ก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณ TTT เดี๋ยวเรามาทำการ2ทีม2เกียร์เลยนะผมว่าเป็นยังไงตอนนี้ผมอัดคลิปหรือว่าช่วงที่ผมอัดคลิปเป็นช่วงวันเสาร์นะผมก็น่าจะเป็นช่วงปิดลีก PVP ก็เลยทำให้ลีกบางคนอยู่ลีกสูงนะผมแต่บางคนอย่างเช่น ID นี้ลีกค่อนข้างที่จมมากๆยืนลีกอยู่ที่ลีกประมาณเงิน2ถ้าเป็นผมส่วนตัวผมจะแนะนำให้ติดเกียร์อีกอย่างหนึ่งนะผมก็สำหรับทีมนี้ใช้แค่5ตัวเรนเจอร์ค่อนข้างที่เก่งนะผมค่อนข้างที่เก่งแต่ติดปัญหาที่ว่าการติดเกียร์กับเรนเจอร์ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ส่วนตัวผม ทีมนี้มีเกียร์ชุดคริสต์มาสด้วยนะผมมีชุดซันต้าด้วยถ้าให้ผมแนะนำเกียร์ทางด้านของตรงนี้นะผมโล่รัศมีจันทราตรงนี้ผมแนะนำว่าหา option เป็นทางด้านของรถแร่แล้วมาใส่ให้กับริมูรุจะดีกว่านี้ส่วนตัวของไวท์เชฟซูชิผมแนะนำเป็นเซตเดียวกับริมูรุเลยนะผมก๊อปเซตริมูรุมาใส่ให้กับตัวของไว้แล้วก็เอาโล่จันทรามาใส่ให้กับตัวของริมูรุส่วนตัวของเอเลนแนะนำช่องกลางนะผมแนะนำเป็น รองเท้าดีกว่าทำไมผมถึงแนะนำเป็นรองเท้าเพราะว่าถ้าไม่มีเกียร์จริงแล้วก็ไม่มีแบบเกียร์ดีจริงๆเกียร์รองเท้าถือว่าเป็นเกียร์ที่ตอบโจทย์สำหรับ ID ที่อยู่ลีกประมาณนี้เนาะผมแนะนำว่าใส่เกียร์ประมาณนี้ก็ได้หรือไม่ก็สลับเกียร์อดัมก็ได้นะผมแต่ส่วนตัวผมแล้วผมจะแนะนำเอเลนเป็นไม้คทาคริสต์มาสรองเท้าแล้วก็กระเป๋านะผมส่วนริมูรุใส่เป็นไม้คทาไปตัวเร็วโล่จันทราจากนั้นก็ใส่เป็นกระเป๋านะผมส่วนไว้ใส่เป็นไม้คทารองเท้ากระเป๋าไปเลยนะผมส่วนเล่มติดแบบนี้โอเคแล้วนะผมก็มีเกียร์ประมาณนี้ก็ใส่เกียร์ประมาณนี้ไปก่อนได้เลยนะผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมมีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปหมุนกันต่อหาทีมถัดไปกันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะผมว่าทีมถัดไปจะเป็นทีมของใครกันมารอบนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะผมว่าจะเป็นใคร ก็เป็นทางด้านของ ทีมของ Man UA นะผมเดี๋ยวเราไปทำการหาทีมของ Man UA กันเลยเลเวล U51 นะผม ก็เลื่อนมาเจอที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับทีมของคุณ Man UA เดี๋ยวเรามาทำการส่องทีม2เกียร์เลยนะผมว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับทีมนี้โอ้โหน่าจะเปลี่ยนชื่อมาไหมเกียร์ดูแน่นอนเต็มทีมแบบนี้เลยนะผม หลักๆแล้วในทีมจะใช้เรนเจอร์ประมาณ9ตัวแล้วก็เป็นเรนเจอร์ที่ค่อนข้างที่โอเคแล้วนะผมส่วนตัวผมก็มองว่ามีเกียร์ดีเรนเจอร์ก็ดีประมาณนึงส่วน เรนเจอร์นะผมน่าจะขาดกบ ID นี้น่าจะขาดกบซะส่วนใหญ่นะผมส่วนตัวผมก็มองว่า ID นี้ค่อนข้างที่เทพแล้วน่าจะขาดกบไหม โอ้โหทีมค่อนข้างที่โหดมากๆผมไม่งั้นไม่เอาเกียร์ทางด้านของโดนแน่นอนมาติดให้กับตัวของกองเชียร์หรอกนะผมโอ้โหเกียร์โดนแน่นอนน่าจะเยอะมากๆ ID นี้ส่วนตัวแล้ว ID นี้ค่อนข้างที่โอเคแล้วผมไม่มีปัญหาติดขัดอะไรแต่ไม่รู้ว่าลิมูรุเขามี2ตัวไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันผม ก็โอ้โหทีมเกียร์โดยรวมก็ค่อนข้างที่เยอะมากๆก็ไม่มีปัญหาติดขัดอะไรนะผมเพราะว่าการติดเกียร์ของเขาค่อนข้างที่โอเคมากๆแล้วก็เกียร์ ID นี้ค่อนข้างที่เทพแล้วนะผมไม่มีปัญหาติดขัดอะไรส่วนตัวผมไม่มีแบบโอ้โหข้อติเลยนะผมแค่ขาดทางด้านของเกียร์ป้องกันนั่นเองแล้วก็เกียร์ตกแต่งนิดๆหน่อยๆ ID นี้ก็น่าจะดันลีกขึ้นไปสูงกว่านี้ได้นะผมก็น่าจะเป็นสายเติมไหมไม่งั้นไม่มีเกียร์โดนแน่นอนขนาดนี้นะผม ID นี้ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับทีมของ Man UA นะผมเดี๋ยวเราไปทำการหาทีมถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาหมุนหาทีมถัดไปกันเลยนะผมว่าจะเป็นทีมของใครกันมารอบนี้จะเป็นทีมของใคร ก็เป็นทางด้านของ น่าจะตกที่ทีมนี้นะผมก็เป็นทางด้านของคุณลิสนั่นเองคุณลิสเลเวล U49 นะผมเดี๋ยวเราไปทำการส่องทีมส่องเกียร์กับคุณลิสกันเลยนะครับผมก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมน่าจะเป็น ID นี้ไหมโอ้โหแต่ทีมข้างๆก็เหมาะแก่การแจกแต้มมากๆนะผมถ้าส่วนตัวผมเจอทีมแบบนี้ผมรีแจกแต้มแทบจะทุกรอบเลยนะผมก็เดี๋ยวเรามาทำการส่องทีม ให้กับคุณลิสกันเลยนะผมก็สำหรับทีมของคุณลิสน่าจะเป็นทีมนี้ไหม โอ้โหเกียร์โดยรวมค่อนข้างที่โอเคแล้วนะผมยืนลีกอยู่ที่ลีกเพชร1ถือว่าลีกไม่จมลีกค่อนข้างที่ยืนสูงเลยการติดเกียร์ถือว่าโอเคมากๆไม่มีปัญหาติดขัดอะไรเพราะว่าเรนเจอร์ก็ถือว่าเก่งแล้วนะผมเกียร์ก็ถือว่าประมาณนึงส่วนตัวของมาร์คลุกติดแบบนี้ก็ไม่ว่ากันนะผมเพราะว่าตัวของมาร์คลุกก็เอามาแค่กันบินนะผมส่วนตัวก็ติดแบบนี้ก็ได้แต่ตัวของท่านไอท่านไอผมแอบติดเล็กๆน้อยๆนะผมแต่ก็ไม่ได้ติดเยอะขนาดนั้นนะผมก็สลับท่านไอมาใช้แต่เกียร์ชิ้นนี้นะผมก็โอ้โห สำหรับเกียร์ชิ้นนี้นะผมถ้าพลังโจมตีกายถ้าเพิ่มให้กับตัวของสายไหวพริบถามว่ามันจะตีคลิหนักขึ้นไหมส่วนตัวผมนะผมได้ทำการไปทดสอบมาแล้วก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะผม ก็ส่วนตัวสายไหวพริบนะผมส่วนตัวแล้วเขาจะนับเป็นทางด้านของตีเวทมากกว่านะผมส่วนตีกายไม่รู้ว่าจะตีหนักขนาดไหนแต่ที่ผมทดสอบมาแล้วก็ไม่ได้หนักขึ้นมากกว่าเดิมนะผม ก็สำหรับทีมนี้ ถ้าให้ผมแนะนำก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมส่วนตัวก็การติดเกียร์ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ตัวของเต๋าเลนนะผมเต๋าเลนจะติดตรงที่ว่าความเปราะบางค่อนข้างที่สูงนะผมแต่ก็ถ้าจะติดประมาณนี้ก็ไม่ว่ากันเพราะว่ายืนลีกอยู่ที่ลีกเพชร1เลยก็ถือว่าสูงมากๆผมสำหรับ ID นี้ขาดแค่ทางด้านของเกียร์โดนแน่นอน ID นี้ก็น่าจะยืนลีกค่อนข้างที่สูงกว่านี้มากๆผมไว้ประมาณนี้กันสำหรับทีมนี้ก็เดี๋ยวเรามาทำการหมุนหาทีมถัดไปกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาหมุนกันต่อที่ทีมถัดไปนะผมตอนนี้เหลือผู้เข้าร่วมทั้งหมด6คนนะผมมาเดี๋ยวเรามาทำการหมุนหาทีมถัดไปกันเลยว่าจะเป็นทีมของใครกันรอบนี้ เป็นทางด้านของน่าจะเป็น U65 นะผมก็เป็นทางด้านของ U65 ชื่อในเกมชื่อ P นะผมเดี๋ยวเราไปทำการซองทีมซองเกียร์ให้กับคุณ P กันเลยนะครับผม ก็เลื่อนมาเจิมที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณ P ก็เลเวลอยู่ที่ U66 เลยนะผมก็ถือว่าเยอะมากๆโอ้โหเปิดมาก็ติดปัญหาค่อนข้างที่เยอะนะผมไอ้นี้อ่ะก็เดี๋ยวผมมาแนะนำแล้วกันว่าติดปัญหาตรงไหนบ้างแล้วก็จะทำยังไงให้ลีกดันขึ้นไปสูงกว่านี้เนื่องจากว่า ID นี้ส่วนตัวผมมองว่าไม่น่าจะได้เล่นไหมถ้าได้เล่นน่าจะยืนลีกสูงมากกว่านี้นะผมอ่ะการติดเกียร์ตัวของนาฬิกาปู่นะผมนาฬิกาปู่ถ้าถามว่า option ตรงนี้เลือกเป็นพลังชีวิตเรียบร้อยผมแนะนำว่าเกียร์ช่องกลางไม่จำเป็นต้องเป็นเกียร์หลบ skill แล้วก็พลังชีวิตก็ได้ส่วนตัวแล้วตัวนี้ค่อนข้างที่เก่งมากๆนะผมแนะนำเป็นถ้าเลือก option เป็นพลังชีวิตแล้วแนะนำเป็นช่องกลางเป็นรองเท้าจะดีกว่านี้ทำไมผมถึงแนะนำเป็นรองเท้าเพราะว่านาฬิกาปู่นะผมถ้าเอาจริงๆนะผมตัวนี้มีความถึกค่อนข้างที่สูงอยู่แล้วใส่เป็นเกียร์นาฬิกาก็ไม่ว่ากันหรือไม่จะเอาเกียร์ทางด้านของเอเลนมาก็ได้นะผมเพราะว่าเอเลนเป็นตัวข้ามถ้าตัวข้ามใส่เป็นเกียร์แบบนี้ก็ไม่ว่าเหมือนกันนะผมเอเลนจะติดแบบนี้ก็ได้ ตัวของนาฬิกาปู่ผมแนะนำเป็น ชิ้นนี้นะผมดาวกระจายเลี้ยวหนาดรองเท้าแล้วก็กระดิ่งจะดีกว่านี้ส่วนทีมโดยรวมการติดเกียร์ถือว่าโอเคแล้วนะผมไม่ติดปัญหาอะไรเซซึนะสลับมาเป็นร่าง hyper ถามว่าเอามาใช้เป็น skill ทาง combo ความสามารถได้ไหมส่วนตัวผมนะครับผมถ้าให้ผมแนะนำจริงๆยังไม่ค่อยแนะนำนะผมเพราะว่าเซซึนะถ้าปั้นไม่ max จุดยืนของเซซึนะจะค่อนข้างที่ยืนใกล้มากๆแล้วก็จะโดน damage skill ค่อนข้างที่หนักมากๆนะผมยูกิวผมด้วยนะผม ID นี้แล้วก็ตัวของตัวบินผมแนะนำว่าถ้าจะใช้ตัวบินจริงๆแนะนำเป็นใช้เป็นร่าง ultra ดีกว่าถ้าปั้นไม่ max นะผมแนะนำเป็นร่าง ultra แต่ถ้าปั้น max แนะนำใช้เป็นร่าง hyper เพราะว่าความสามารถในร่าง hyper จะค่อนข้างที่ดีมากๆนะผมถ้าปั้นไม่ max แนะนำเป็นร่างตรงนี้ดีกว่านะผม ultra ดีกว่าส่วนตัวของโยสลับมาเป็นร่าง hyper ดีไหมส่วนตัวผมก็มองว่าดีแหละแต่ติดปัญหาตรงที่ว่าตัวนี้เป็นตำแหน่งตัวชดใกล้แล้วก็อาจจะโดน damage ค่อนข้างที่เยอะนิดหน่อยนะผมถ้าเป็นตัวที่จะเอามาเล่น combo ความสามารถนะครับผมผมจะแนะนำเป็นตัวที่ยืนไกลๆอย่างเช่นตัวสายไหวพริบว่องไวที่ยืนไกลๆพวกนี้ ผมจะแนะนำสลับมาเพื่อเอามา combo ความสามารถได้นะผมแต่ถ้าเป็นพวกตัวชนหรือว่าตัวไหวพริบยืนใกล้ว่องไวยืนใกล้อันนี้ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ทำไมผมถึงไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าความเปราะบางค่อนข้างที่สูงแถมยังไม่พอนะผม cooldown ค่อนข้างที่เยอะบวกกับ Ranger ที่แบบโอ้โหเปราะบางแบบบางมากๆผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่อะส่วนตัวของเล่มติดแบบนี้โอเคแล้วนะผมแล้วชีพแบบนี้ก็โอเคแล้วนะผมไม่ติดปัญหาอะไรแล้วถ้าปรับเปลี่ยนเกียร์ตามที่ผมบอกผมมองว่าลีกน่าจะยืนได้ประมาณเพชร2ได้อยู่นะผมสำหรับ ID นี้เพราะว่าเล่นทาง combo หยุดเวลา5วินั่นเองแต่ไม่มีตัวหนืดนะผมส่วนตัวก็ไม่ยังขาดตัวหนืดอยู่ก็ให้ไปหาทางด้านของแสงมืดเดือนหน้านะผม ID นี้ก็น่าจะสุดมากกว่านี้เดี๋ยวเราไปทำการรีหาทีมถัดไปกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาหมุนหาทีมถัดไปกันเลยนะผมตอนนี้เหลือผู้เข้าร่วมทั้งหมด5คนนะผมมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นทีมของใครกันรอบนี้ ก็เป็นทางด้านของคุณน่าจะตกตรงนี้เลยนะผมตกสีฟ้าก็เป็นทางด้านของคุณชัยวัฒน์นั่นเองนะผมคุณชัยวัฒน์เลเวล U85 เดี๋ยวเราทำการส่องทีมส่องเกียร์ให้กับคุณชัยวัฒน์กันเลยนะครับผมก็เลื่อนมาเจอที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณชัยวัฒน์เดี๋ยวเราทำการส่องทีมส่องเกียร์กันเลยนะผมว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับทีมของคุณชัยวัฒน์ยืนลีกอยู่ที่ลีกเพชร2นะผมแล้วก็การติดเกียร์กับเรนเจอร์ค่อนข้างที่โอเคไม่มีปัญหาติดขัดอะไรนะผมก็การติดเกียร์ถือว่าโอเคมากๆแล้วก็มีการใช้ทางด้านของโจคอนดอร์ด้วยนะผมตัวนี้ค่อนข้างที่เก่ามากๆเลยแล้วก็เป็นตัว damage ได้ประมาณนึงนะผมทีมนี้เล่นทาง combo หยุดเวลา5วิแล้วก็มีเพิ่มแร่ด้วยนะผมก็จะเป็นหยุดเวลา5วิโอ้โหหยุดเวลา5วิมีแค่ตัวเดียวมีทางด้านของรีไวล์นะผมแล้วก็เอามา combo กับนาฬิกาปูอันนี้ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่แต่ก็ใช้งานได้นะผมแล้วก็ทีมโดยรวมจะเล่นไปทางตัดแร่มากกว่าตัดแร่โอ้โหทีมนี้เล่นตัดแร่ combo กับเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนะผมก็จะมีเดียโบกับตัวของริมูรุซึ่ง2ตัวนี้ค่อนข้างที่โอเคนะผมงานติดเกียร์ก็ถือว่าโอเคมากๆเกียร์ชิ้นนี้มีการโอ้โหอัตราความแม่นยำทักษะนะผมเกียร์ชิ้นนี้น่าจะเป็นของซากุระวอลไม้นะผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ option ส่วนตัวผมอยากให้เลือกเป็นทางด้านของ option พลังชีวิตไม่ก็เลือกเป็น option ปล่อยตัวไวก็ได้นะผมเพราะว่าเกียร์ชิ้นนี้ก็ แล้วแต่จะประยุกต์ จะดีกว่านี้นะผมส่วนต้าน skill ถือว่าก็ได้อยู่เหมือนกันนะผมสำหรับเกียร์ต้าน skill ก็ได้ต้าน skill มาจากเกียร์ช่องนี้อีกก็ถือว่าได้อยู่เหมือนกันผมเพราะว่าริมูรุยืนไกลเลือกแบบนี้ก็ไม่ว่ากันส่วนเดียโบติดเป็นธนูรองเท้ากระดิ่งถามว่าโอเคไหมสำหรับตัวของเดียโบก็โอเคแล้วนะผมรีไวติดแบบนี้ก็ได้ตัวของสเลซันลี่ตัวของสเลซันลี่ถ้าจะเอาเกียร์ชิ้นนี้มาเพิ่มต้าน skill ก็ไม่ว่ากันผมส่วนตัวผมก็ไม่ว่าเหมือนกันเพราะว่าถ้าจะเลือกประยุกต์พลิกแพลงก็ได้เหมือนกันเพราะว่าตัวของสเลซันลี่ไม่มี damage ผมก็ถือว่าประยุกต์ได้ทีมโดยรวมค่อนข้างที่โอเคแล้วผมไม่มีปัญหาติดขัดอะไรทีมนี้อยู่ลีกที่โอ้โหลีกเพชร2ก็ถือว่าสูงเหมือนกันผมเดี๋ยวเราไปทำการลุ้นหาทีมถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาหมุนกันต่อนะผมว่าจะเป็นทีมของใครกันรอบนี้น่าจะเหมากระดานนะผมโอ้โหก็น่าจะรู้ๆกันนะผมรอบนี้ ก็เป็นทางด้านของทีมของน้องโอ้โหทีมนี้ก็รู้ๆกันนะผมเป็นทีมของน้องโนไลท์นั่นเองโนไลท์ XZ นะผม ก็น่าจะเป็นทางด้านของโนไลท์ XZ นะผมก็เลเวล U68 เดี๋ยวเราทำการส่องทีมให้กับน้องโนไลท์กันเลยนะครับผม ก็เลื่อนมาเจอที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของน้องโนไลท์โนไลท์ XZ นั่นเองเดี๋ยวเราทำการส่องทีมส่องเกียร์เลยนะผมว่าเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับทีมนี้ยืนลีกอยู่ที่ลีกเพชร2ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะผมไม่มีปัญหาติดขัดอะไรการติดเกียร์เลือก option เป็นอัปเกรดธาตุแล้วก็ช่องกลางเป็นลดแร่อาจจะติดปัญหาตรงที่ว่าช่องท้ายไม่มีทางด้านของลดแร่นะผมแต่ถ้าติดแบบนี้ก็ไม่ว่ากันเพราะว่าเราเลือก option ลดแร่เป็นทางด้านของรองเท้าไปแล้วนะผมก็ถือว่าโอเคแหละการติดเกียร์แบบนี้ส่วนตัวของริมูรุติดเกียร์แบบนี้ถามว่าได้ไหม อ่ะถ้าให้ผมแนะนำส่วนตัวผมแนะนำเป็นริมูรุนะผมอ่ะถ้าจะติดเกียร์แบบนี้จริงๆหรือว่าใครที่มีสายไหวพริบนะผมแล้วก็อยากจะติดเกียร์เป็นไม้คทาคริสต์มาสรองเท้ากระเป๋าผมแนะนำเป็นสายไหวพริบที่ไม่มี damage หรือพวกทางด้านของ ให้ผมแนะนำยกตัวอย่างก็จะเป็นบอส CO ก็ได้นะผมหรือว่าจะเป็นทางด้านของเจมม่วงพวกนี้ผมจะแนะนำเป็นการติดเกียร์แบบนี้นะผมแต่ถ้าเป็นตัวพวกริมูรุที่มี damage ผมแนะนำเป็น หลักๆนะผมช่องหน้าจะมีอยู่2ชิ้นคือทางด้านของไม้คทาปล่อยตัวเร็วกับไม้คทาต้าน skill หรือว่า เมื่อตะกี้นะผมก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนการติดเกียร์โดยรวมไม่มีอะไรนะผมไม่มีปัญหาติดขัดอะไรก็ติดแบบนี้ก็ได้หรือริมูรุจะติดแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะผมเพราะว่า damage ของริมูรุถามว่าหนักไหมก็ไม่ถึงขั้นหนักมากนะผมก็ทีมโดยรวมประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วยืนลีกก็ค่อนข้างที่สูงประมาณนึงเหมือนกันสำหรับทีมนี้หลักๆนะผมขาดแค่เกียร์โดนแน่นอนของทักษะถ้าได้มาก็น่าจะยกระดับทีมได้ค่อนข้างที่สูงมากๆนะผมน้องโนไลท์ก็อยู่กิลสาขาเลม TS ผมด้วยนะผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับทีมนี้เดี๋ยวเราไปทำการรีหาทีมถัดไปกันเลยนะครับผมก็ตอนนี้เหลือผู้เข้าร่วมทั้งหมด3คนสุดท้ายนะผมเดี๋ยวเรามาทำการรีหากันเลยนะผมรอบนี้น่าจะต้องเหมากระดานนะผมก็เป็นทางด้านของคุณถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะผมน่าจะอ่านว่าคุณตะวันไหมนะผมสำหรับทีมนี้ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยจริงๆนะผมถ้าไม่อ่านว่าตะวันก็น่าจะอ่านว่าคุณตาวอนไหมสำหรับทีมนี้ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยจริงๆนะผมไม่รู้ว่าผมอ่านชื่อถูกพีถูกอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันสามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมก็เลเวล L11 เดี๋ยวเราทำการหา ทีมของคุณ ตาวอนกันเลยนะผมน่าจะอ่านว่าตาวอนแหละก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวเรามาทำการ2ทีม2เกียร์ให้กันเลยนะผมสำหรับทีมของคุณผมเรียกว่าคุณตาละกันนะผมเพราะว่าเดี๋ยวผมกลัวเรียกผิดนะผมก็สำหรับทีมนี้โอ้โหเกียร์7ดาวค่อนข้างที่เยอะมากๆศักยภาพก็ถือว่าแน่นมากๆนะผมส่วนใหญ่แล้วทีมนี้จะเน้นไปทางด้านของตัว9ดาวมากกว่านะผมแล้วก็เน้น9ดาวค่อนข้างที่เยอะด้วยการติดเกียร์ถือว่าโอเคมากๆแล้วก็เล่นไปทาง combo ทีมนี้ combo ไม่ค่อยแข็งนะผมส่วนตัวผมเห็นแล้วทีม combo ไม่ค่อยแข็งสักเท่าไหร่แต่โดยรวมแล้วเน้นไปทางด้านของ9ดาวเยอะมากผมแล้วก็มีเกียร์ค่อนข้างที่ support ดีมากๆไม่มีปัญหาติดขัดอะไรนะผมทีมนี้โอ้โหถ้าตีกับ ID หลักผมก็ทีมนี้น่าจะชนะผมได้แบบสบายๆเลยนะผมเนื่องจากว่าทีมนี้มีตัว damage เยอะนะผมส่วนตัวไม่มีปัญหาติดขัดอะไรการติดเกียร์ถือว่าโอเคมากๆแล้วก็แม่นยำมากๆนะผมสำหรับทีมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับทีมนี้เดี๋ยวเราไปทำการรีหาทีมถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะผมว่าทีมของใครจะได้เป็นทีมสุดท้ายของคลิปนี้นะผมแต่เอาจริงๆผมก็จะส่องให้หมดเลยนะผมก็เป็นทางด้านของคุณ รอบนี้ก็เหมือนเดิมนะผมเป็นทางด้านของคุณบุญญาภูนั่นเองนะผมคุณบุญญาภูเลเวล U61 นะผม เดี๋ยวเราไปทำการส่องทีมส่องเกียร์ให้กับคุณบุญญาภูกันเลยนะครับผม ก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณบุญญาภูเดี๋ยวเราไปทำการส่องทีมส่องเกียร์กันเลยนะผมว่าเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับทีมโดยรวมตอนนี้ยืนลีกอยู่ที่ลีกเพชร2นะผมก็ถือว่ายืนลีกค่อนข้างที่สูงมากๆเหมือนกัน โดยรวมแล้วการโอ้โหการตีบวกเรนเจอร์ตัวนี้บวก1ไม่รู้ว่า กบตรงนี้เอามายัดหรือว่าเป็นการอัปเกรดขึ้นอันนี้ผมไม่รู้นะผม ก็สำหรับทีมนี้โอ้โห ก็ถือว่าโอเคมากๆเหมือนกันนะผมเล่นไปทาง combo หยุดเวลา2ตัวแล้วก็เล่นทางด้านของตัวหนืดด้วยแล้วก็มีทางด้านของโอลิเวอร์มาแซมด้วยทีมนี้ยังขาดตัวของตัวเสริมค่อนข้างที่เยอะมากๆนะผมแล้วก็ขาดเกียร์ด้วยหลักๆแล้วทีมนี้ขาดเกียร์ค่อนข้างที่เยอะมากๆเลยก็แนะนำให้หาทางด้านของเกียร์ในรอบของเกียร์อาวุธนะผมทำไมผมถึงแนะนำเป็นเกียร์อาวุธมากกว่าทั้งที่ทีม บางคนก็อาจจะเน้นไปทางด้านของเกียร์ป้องกันบางคนก็อาจจะเน้นไปทางด้านของเกียร์ตกแต่งแต่ส่วนตัวผมอยากให้เน้นเป็นทางด้านของเกียร์อาวุธมากกว่านะผมเพราะว่าเกียร์ตกแต่งกับเกียร์ป้องกันผมผมจะแนะนำหลักๆอยู่2ชิ้นคือทางด้านของรองเท้ากับกระเป๋ามากกว่านะผมเพราะว่า2ชิ้นนี้เป็นเกียร์ที่ดีที่สุดในตัวเกมแล้วนะผมสำหรับเกียร์แจกฟรี ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับทีนี้ไม่มีอะไรที่จะแนะนำแล้วนะผมเพราะว่าการติดเกียร์ค่อนข้างที่แม่นยำแล้วเดี๋ยวเราไปทำการลุ้นหาทีมถัดไปกันเลยนะครับผมก็สำหรับทีมสุดท้ายของคลิปนี้ก็น่าจะเป็นทีมของคุณปาล์มนะผมแต่ถ้าให้แบบเอาให้สนุกก็ต้องหมุนนะผมเหลือ1ทีมก็ต้องหมุนนะผมก็ลุ้นมาลุ้นกันว่าจะเป็นทีมของใครมาลุ้นกันเป็นทางด้านของ โอ้โห เป็นทางด้านของทีมของคุณปาล์มผมเลเวล U59 ถึงเลเวล U60 นั่นเองเดี๋ยวเราไปทำการหาทีมของคุณปาล์มกันเลยนะผมว่าปัจจุบันนี้ทีมของคุณปาล์มจะเป็นยังไงนะผม ก็เลื่อนมาเจอที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณปาล์มมาเดี๋ยวเราทำการส่องทีมส่องเกียร์กันเลยนะผมว่าคุณปาล์มปัจจุบันนี้เป็นยังไงกันบ้างโอ้โหเปิดมาก็ค่อนข้างที่เทพแล้วนะผม ก็มีหลายคนสงสัยนะผมว่าทำไมโยมิหลายคนถึงติดเกียร์แบบนี้นะผมส่วนตัวผมบอกตรงเลยนะผมว่าการติดเกียร์กับโยมิแบบนี้ไม่มีข้อเสียนะผมหลักๆคือตัวของโยมิเป็นตัวที่ค่อนข้างที่เปราะบางอยู่แล้วส่วนมากเขาจะเอามาใช้ในเกมป้องกันนะผมเพราะว่าเกมป้องกันเราจะโดนกดไอเทมน้ำแข็งนั่นเองส่วนตัวของโยมินะผมถ้าตายปุ๊บก็จะสุ่มติด last attack แล้วก็จะคืนแร่ด้วยก็ติดแบบนี้ก็ไม่ว่ากันนะผม ทีมโดยรวมแล้วทีมนี้จะเล่นไปทาง combo ตัดแร่ก็จะเป็นตัดแร่กับโอ้โหทีมนี้ไม่รู้ว่า combo ที่แท้จริงเป็นยังไงนะผมแต่ส่วนตัวผมเห็นก็จะมีทางด้านของตัดแร่ combo กับทางด้านของหยุดเวลา5วิสำหรับทีมนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆไม่มีปัญหาติดขัดอะไรนะผมเพราะว่าการติดเกียร์ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะผมก็ไม่มีปัญหาติดขัดอะไรนะผมสำหรับทีมนี้ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะผมโอ้โหเป็น EP แรกนะผมที่ผมหมุนจนหมดกระดานนะผม ก็เดี๋ยวผมเปิด UID ให้อีกครั้งหนึ่งละกันนะผมสำหรับท้ายคลิปนี้ก็เป็นทางด้านของ UID ตามนี้เลยนะผมสำหรับใครที่อยากจะออกซีรีส์ถัดๆไปหรือว่าอยากจะมีรายชื่อในกรงล้อก็อย่าลืม add ID นี้มาได้เลยนะผมเป็น ID ป้ายม่วงนั่นเองเดี๋ยวผมจะรับเพื่อนผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่รอบนี้แบบไม่ได้เม้นชื่อหรือว่าไม่ได้อยู่ในกรงล้อก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้จะลงวันไหนนะผมแต่หลักๆก็น่าจะลงประมาณวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะผมก็ไว้ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่องไอซันฟันนี่ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ